สวัสดีด้วยค่ะพี่น้อง พบกับพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องที่หยิบยกเอาประเด็นกระแสต่างๆ ที่เกิดขึ้นในทางสังคมมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยาย ตามสไตล์มาดามหน่อยนั่นน่ะนะคะ พี่น้องขา เช้าๆ เวลากาแฟมานั่งเว้าแวะๆ คือเก่าค่ะพี่น้อง วันนี้อากาศดีเป็นวันแรกของปีที่มีหิมะตก สังเกตดูขวามือของมาดามหน่อยนี่ขาวๆ ขึ้นมา เดี๋ยวจะมีการทำคลิปให้ดูนะคะ พี่น้องคะ หิมะแรก คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมีการทำคลิป อ่ะ มาต่อเกาะติดกันต่อตามที่ขึ้นหัวข้อเลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นข่าวเป็นคราวเป็นกระแสที่ทำให้ผู้คนฮือฮาติดตามอยู่เหมือนกันในกรณีที่สี่กอคดีดังนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ วงนอกวงใน วงไหนดี ใช้วิจารณญาณในการรับชม ทำไมมาดามหน่อยใช้คำว่าใช้วิจารณญาณในการรับชม คือเราไปฟังคลิปที่มันเผยแพร่ออกมาเยอะแยะมากมาย มีการแชร์ มีการพูดถึงกันทั้งวันล่ะค่ะเมื่อวาน ในกรณีที่มียูทูบเบอร์ช่องดังนั่นนะคะพี่น้อง กรณีที่มียูทูบเบอร์ช่องดังขณะมีการไลฟ์สดอยู่ก็มีคำว่าทนาย ทนายนี่โทรเข้ามา แล้วก็จะบอกว่าเน้นว่าเป็นความลับ อย่าบอกใคร เป็นความลับ เพราะรู้ข่าวมาจากวงนอกวงใน เหตุการณ์ที่สืบพยานโจทก์ที่ล่าสุดที่ผ่านมาก็ทำให้เหมือนกับว่ารู้ความลับข้างในศาล มาพูดในทำนองที่ว่าสืบพยานโจทก์นั่น อาจจะมีการสืบพยานทางตำรวจ หรือหลายคนที่อยู่ในข้อมูลในเหตุการณ์นั้น แล้วก็เป็นการที่ให้การไม่ตรงกัน ให้การที่โลเล ให้ง่ายๆ ก็คือแปลความหมายจริงๆ ก็คือเรื่องในศาลวันนั้นก็เหมือนกับว่าอาจจะมีใครสักคนเอามาเปิดเผยในทำนองที่บอกว่าสืบพยานโจทก์ทำให้เกิดปัญหา แล้วก็คนที่เป็นพยานที่เรียกไปที่ศาลเชิญตัวไปเรียกตัวไปว่าราชการที่หน้าศาลนั่นอาจจะมีการให้ข้อมูลกำกวมโลเล แล้วก็ไม่ตรงกันอะไรอย่างไร เลยทำให้ศาลมองแล้วว่าทำให้เกิดปัญหาหรือไม่ก็ไม่เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้อะไรอย่างไรประมาณนั้นน่ะนะคะ พี่น้องคะ ในเนื้อความในการที่โทรกันนั้นที่ถูกแชร์กันออกมาเยอะแยะมากมาย แต่มาดามหน่อยมาจับโป๊ะอย่างนั้นแล้วกัน ก็คือเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ขณะที่ผู้เจ้าของช่องทำการไลฟ์สดอยู่ แล้วก็มีคำว่าทนายโทรเข้าไป มันเหมือนอาจจะมีการวางแผนกันหรือเปล่า อาจจะมีการเตรียมกัน อาจจะมีการนู่นนี่นั่น เป็นการสร้างกระแสสร้างดราม่ากลบเกลื่อนอะไรหรือเปล่า เราต้องมองตรงนั้นกับพี่น้องค่ะ ถึงจะโอเค ถ้าเหตุการณ์นี้อาจจะเกี่ยวกับจำเลยที่ 1 ที่ 2 หรือเปล่า เราไม่ได้ฟันธงตรงนั้น แต่การที่รับฟังอย่างพวกเราธรรมดาบ้านๆ เนี่ย เราเป็นการรับฟังที่ใช้วิจารณญาณเนี่ย เราก็ต้องมีความคิดคิดตามล่ะค่ะ ว่ากับการที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นการที่สร้างสถานการณ์สร้างดราม่าหรือต้องการอะไรกันแน่ เพราะในสิ่งที่จับสังเกตได้ก็คือขณะที่มีการไลฟ์สดอยู่มีคนโทรเข้า ถ้าจะพูดตามจริงมันก็สามารถที่จะปิดเสียงได้หรืออะไรอย่างไงได้ แต่ก็น่าจะมีการ เตรียมกันก่อนหรือเปล่านั่นนะคะพี่น้องคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้ที่ไม่รู้กฎหมาย แต่คนที่โทรเข้าไปนี่คือผู้ที่ใช้คำว่าทนายนำหน้า ย่อมรู้ดีว่ากับการที่พูดออกมาแล้ว มันก็จะเป็นการที่ข้อหาต่อมากับคนพูด มันมีปัญหาอยู่แล้ว ถ้าคนที่รู้กฎหมาย แต่เหตุการณ์นี้ก็คือเจาะจงที่จะให้เกิดประเด็น เจาะจงที่จะให้ออกสื่อ แล้วมีการกำชับบอกว่าต้องมีเป็นความลับ เก็บเป็นความลับนู่นนี่นั่นอะไร เพราะว่าฉันได้ข่าวจากวงในมา เป็นผู้ที่เชื่อถือได้ เป็นการวงในว่ามีการยกฟ้องคดี คดีหลักด้วย แล้วก็เป็นการพูดชัดเจนว่าเป็นคดีของน้องโสมภูด้วยนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ นั่นคือสิ่งที่กับการที่เราจับจุดจริงๆ มาดามหน่อยเองก็นั่งฟังจบคลิปเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ว่ากับการที่พูดออกมาแบบนี้แล้วเจาะจงเป็นเรื่องอะไร ต้องการที่จะสร้างให้เกิดอะไร สร้างประเด็นอะไรหรือเปล่า มาดามหน่อยมองว่าเป็นการสร้างประเด็นมากกว่าต้องการที่จะเกิดดราม่ากลบเกลื่อนอะไรหรือเปล่า เราไม่รู้เป็นการวางแผนของใคร อันนี้ต้องคิดสินะคะ คิดสิ คิดสิ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้วงนอกวงในวงไหนดีล่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่วงพวกเราเนี่ยจะเรียกวงไหนล่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อ ในการที่คุณไปนั่งฟังแล้วจะไปตีโพยตีพาย แล้วก็ทางจำเลยที่หนึ่งเองก็ออกมาเหมือนกับว่าโต้ตอบในเชิงบวกเชิงลบ เอาอย่างนั้นก็แล้วกันนะคะพี่น้องคะ ทำนองที่บอกว่าทนายคนนี้เข้าไปที่กกอกแค่ครั้งสองครั้งประมาณ แล้วก็ไม่ได้เป็นทนาย เพราะว่าทนายของเขามีอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นทนายของมิสเตอร์ทรายพล แล้วก็จะเอามาเกี่ยวกันมาโยงกัน เขาแค่คงคิดว่านี่ก็คือทางจำเลยที่หนึ่งก็แถไปอีกล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จริงๆ แล้วไม่ควรที่จะออกมาพูดด้วยซ้ำ ถ้าจะพูดเรื่องอื่นก็พูดได้ แต่ถ้าจะบอกว่าพูดแก้ตัวแทนคำว่าทนายคนที่โทรไปนี่ มาดามหน่อยมองว่ามันเป็นการที่แถที่ไม่ถูกต้องนะ เพราะว่าอะไร พยายามที่จะมาแถแก้ตัว ก็ทำนองที่บอกว่าคนที่โทรไปหรือใครก็ตามทุกคนก็มีสิทธิ์คิดได้ว่า อาจจะโดน หลายคนก็มีคิดอยู่เหมือนกันนั่นแหละว่าโดนยกฟ้อง ยกฟ้องแน่นอนอะไรอย่างไรประมาณนั้นน่ะ แต่ในเนื้อหาที่เขามีการโทรหากันในการไลฟ์สดของช่องหนึ่งนั่นน่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าแค่คิด เขาบอกว่าเขาได้รับข่าวมาจากวงนอกวงในของเขานั่นแหละ มาจากวงในที่เป็นความลับที่เชื่อถือได้ บอกว่าได้ฟังจากพยานโจทก์มีการพูด ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือล่าสุดอะไรที่คนที่ไปพูดอยู่ในศาลนั่นน่ะ แล้วก็ผู้ใดผู้หนึ่งของคนที่อยู่ในศาล คนที่ตำแหน่งใหญ่หน่อยนั่นน่ะ มีการออกมาว่ายกฟ้อง คงจะเป็นประมาณว่ายกฟ้อง แล้วทนายคนที่โทรไปก็บอกว่ายกฟ้อง 100% นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งขณะที่พูดกันระหว่างยูทูบเบอร์คนที่ถ่ายทอดสดกับคนที่โทรไปคำว่าทนายเนี่ยน่ะ ถ้าเราจับผิดจริง ๆ แล้วมันเป็นการเหมือนเมคขึ้นมา มันเป็นการที่สร้างประเด็นขึ้นมา มันเป็นการที่เตรียมกันมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คืออยากจะ เอามาอธิบายให้ฟัง ถ้าเป็นคนที่จับผิดแล้วก็ใช้วิจารณญาณดูดีๆ เนี่ย เหมือนกับว่าเป็นการเตี๊ยมกันด้วยกัน เพราะว่าการที่พูดว่า เออ ผมต้องขอพูดนู่นนี่นั่นอะไรยังไง ไม่มีการหลบเสียง ไม่มีการที่ปิดเสียงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร ทั้งๆ ที่บอกว่านี่เป็นความลับไงคะพี่น้องค่ะ ทั้งๆ ที่การโทรไป คนที่โทรไปก็ใช้คำว่าทนาย การที่พูดออกมาแบบนี้หมิ่นศาลมันมีอยู่แล้ว หรือไม่ก็กับการที่เอาข้อมูลลับ หรืออะไรยังไง หรือไปอ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับอยู่ในศาลนั่นน่ะ ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาหมายถึงว่าเป็นวงในวงในนั่นแหละ มันก็เดือดร้อนอยู่แล้ว คนที่คำว่าเป็นทนายใช้คำว่าเป็นทนายมันก็ถึงเป็นเรื่องเป็นราว คนที่ใช้คำว่าเป็นทนายไม่ควรที่จะเอามาพูดคำนี้ ถ้าจะพูดตามจริง เพราะว่าคำว่าทนายมันก็น่าจะมีสเปเชียลกว่าคนธรรมดาเรานิดนึง การพูดอะไรออกสื่อสาธารณะในโซเชียลมีเดียนี่มันก็เป็นเรื่องเป็นราวแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หรือจะมีการพูดเล่นๆ เป็นการโจ๊กๆ กัน แต่ในเนื้อหาที่พูดกันจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่เรื่องโจ๊ก มันไม่ใช่เรื่องนู่นเรื่องนี่ แต่เป็นการที่ข้านี่แหละเป็นผู้รู้ดี ข้านี่แหละเป็นผู้นู่นนี่นั่นกับผู้หลักผู้ใหญ่ในศาล ทางอัยการทางศาลใหญ่ ๆ อะไรยังไง แล้วก็จะมานั่งบอกว่ารู้แล้วเขาก็บอกมาคดีนี้ โอ้ย ได้ข้อมูลแบบนี้มา แล้วก็ทางพยานฝ่ายโจทก์ออกมาพูดแบบนี้ แน่นอนจับใจความไม่ได้อะไรอย่างไร โลเลไปมา ก็ไม่มีน้ำหนักพอ สุดท้ายก็คดียกฟ้องนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เป็นการที่อาจจะพูดออกมาเพื่อสร้างกระแส แต่ไม่ได้คิดบอกว่าไม่คิดก่อนพูด ถ้าเหตุการณ์นี้ต้องการที่จะพูดออกมาทำเป็นกระแสเนี่ย ก็เขาเรียกอะไร ไม่คิดก่อนที่จะพูดอย่างนั้นแล้วกันว่าอะไรที่ตามมา อาจจะเอาแค่สนุกในการพูด เอาแค่ว่าต้องการที่จะหิวแสง เอาว่าต้องการที่จะพอพูดออกมาแล้ว อุ้ย กูมีตัวตนทันทีหรือเปล่า เราไม่รู้นะคะพี่น้องคะ แต่คำว่าทนายนำหน้าก็ไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าทางมิสเตอร์ทรายโพนจะไปนั่งไปตีความหมายบอกว่าทุกคนเขาคิดแล้วก็พูดออกมานั่นแหละ เขาแค่คิดบอกว่ายกฟ้อง ยกฟ้อง เชียร์ให้ยกฟ้อง มันไม่ใช่แค่คำว่าเชียร์ยกฟ้อง มันเป็นการที่คิดว่าเอาความลับ แล้วก็ไปอ้างอิงถึงผู้หลักผู้ใหญ่ เขาผิดอยู่ตรงนั้นค่ะพี่น้องคะ ความผิดของเขาอยู่ตรงนั้นที่ไปอ้างผู้หลักผู้ใหญ่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เห็นแล้วว่าอะไรยังไง แล้วก็ยกฟ้อง แล้วมันก็ไปสะเทือนถึงวงการทนาย แล้วก็วงการศาลไงคะพี่น้อง นั่นคือสิ่งที่ไม่ควรที่จะออกมาพูด ก็รอดู แล้วก็ตอนนี้เห็นมีเรื่องมีราว มีการฟ้องการร้อง มีการยื่นถอดถอน มีการยื่นมัญญัติทนายนู่นนี่นั่นอะไรยังไง นี่ก็เป็นเคสสตั๊ดดี้อย่างว่าที่ว่าละค่ะพี่น้องคะ การพูด ทนายก็ไม่ใช่เทวดา ในบางสิ่งบางอย่างพูดออกมาแล้วไม่คิดมันก็จะมีผลลัพธ์ต่อแบบนี้ไงคะพี่น้องคะ นี่ก็คือเราติดตามดูค่ะว่ากับการที่ออกมาพูดแบบนี้แล้วจุดประสงค์เพื่ออะไร เล่นๆ หรือต้องการที่เกิดประเด็นกระแส แต่มันคุ้มไหมล่ะ มันไม่คุ้มหรอกค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือตามดูว่าจะผลลัพธ์ตอนท้ายจะเป็นอะไรอย่างไรนะนะคะ โอเค หยิบยกมาถือว่าเล่าสู่ฟัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ